เรื่องสั้น จบในตอน เรื่อง บอสเพลย์บอยหนุ่มพลาดท่าทำเลขาท้อง ให้ตายเถอะ เนธาน หนุ่มลูกครึ่งไทยสวิส ยกมือตบหน้าผากตนเองดังเพี้ย เพราะมึนหัวตึบ เมื่อคืนเขาดื่มมากไปแน่ๆเลย เขาถึงมีอาการแบบนี้ ชายหนุ่มนึกถึงงานเลี้ยงพนักงานในบริษัทของเขาเอง เขาจำได้ว่าบรรดาพนักงานต่างมาชนแก้วกันกับเขาจนเหล้าที่เขาดื่มพร่องไปมากถึงขนาดจำไม่ค่อยได้ว่าเขากลับมาที่นี่ได้ยังไง ที่นี่คือที่ที่เขาคุ้นเคย มันคือห้องนอนที่อยู่ในห้องทำงานของเขานี่แหละ แต่อะไรนะขยุกขยิกอยู่บนเตียงกับเขาด้วย ชายหนุ่มปรือตาหันกลับไปมองด้านข้าง จึงเห็นร่างขาวโพลนในชุดวันเกิด แต่ผิวขาวที่ควรจะนวลเนียนนั้นกลับมีรอยจ้ำแดงๆอยู่หลายจุด อะไรวะ ใครเนี่ย ยอมรับอยู่หรอกว่าเขาน่ะเป็นเพลย์บอย แต่เขาไม่เคยลืมตัวถึงขนาดมีอะไรกับใครแล้วลืมว่าทำอะไรลงไปแบบนี้ เขาขยับเข้าหาร่างบอบบาง ค่อยๆรั้งร่างอ่อนแอนให้หันกลับมาทางเขา ก่อนสีหน้าของบอสรูปหล่อจะซีดเผือดลง ตายห่าน นี่มันน้ำฝน เลขานุการินีของเขานี่หว่า คนที่เขาพอใจในความสวยน่ารัก และเก่งในเรื่องงานของเธอ แต่เขาให้สัญญากับตัวเองไว้ว่า เขาจะไม่ยอมเป็นสมภารกินไก่วัดแน่ๆ แต่ที่แน่ๆ นี่เขากินเธอทั้งหัวทั้งตัวเลยนะเนี่ย ซ้ำร้าย ท่าทางเธอกำลังจะร้อน เขายกมืออังหน้าผากเธอถึงได้รู้ว่าเลขา เลขานุการินีสาวกำลังมีไข้ โอ้ยแย่ละ แย่แน่ๆ โชคดีที่วันนี้เป็นวันหยุด เขาจึงรีบห่มผ้าให้เธอ รีบแต่งตัวให้ตัวเอง ให้กับเธอด้วยแล้วอุ้มพาเธอลงลิฟต์ไปขึ้นรถ ก่อนจะพาเธอไปส่งถึงโรงพยาบาลที่อยู่ใกล้ที่สุดทันที ขณะที่นั่งกุมขมับเพื่อหาทางออก สติค่อยๆกลับคืนมา เขาจำได้ว่าเมื่อคืนเขาเมามาก เธอเองก็เมา และเขาก็เผลอทำตามใจตัวเอง รุ่มร่ามกับเธอ เพราะถูกใจเธอมานาน กว่าจะรู้ตัวว่าทำอะไรลงไป เขาก็เพิ่งจะรู้ว่าเธอยังเป็นสาวเวอร์จิ้น ตอนที่ฝากเข้าไปจนสุดนั่นแหละ และให้ตายเถอะ ต้องโทษไอ้เลเบิลแดง เรดเลเบิล เพียวๆนั่นแท้ๆที่ทำให้เขาลืมตัวได้ถึงขนาดนี้ หมอกำลังทำการรักษาบอกว่าตอนนี้น้ำฝนต้องนอนให้น้ำเกลือพร้อมยาอีกหนึ่งวัน เขาจึงก้มหน้ารับชะตากรรม เธอกำลังหลับสนิทเพราะพิษไข้ ส่วนเขาหมดสภาพ ไม่กี่ชั่วโมงน้ำฝนก็ตื่น เธอจ้องหน้าเขาอย่างกับไม่เคยเห็น ก่อนจะคิดออกว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้น จึงหน้าแดงสลับซีด แน่ละ เธอรู้กิตติศัพท์ของบอสจอมเพลย์บอย แต่ไม่เคยคิดว่าเธอเองก็จะพลาดท่า เพราะต่างคนต่างเมา จะโทษเขาแต่ฝ่ายเดียวก็ไม่ถูก ไฮ เธอเป็นไงบ้าง เธอส่ายหน้าหลบตาบอสรูปหล่อ ไม่ดีค่ะ ปวดไปทั้งตัวเลย แน่ละ เขาคิดอย่างประสาทเสีย ก็เขากดจนมิดด้ามขนาดนั้น ไม่ออมแรงเพราะเมา ยิ่งเมาก็ยิ่งอึด เธอก็เลยมาลงเอยอยู่ที่นี่ไงล่ะ ขอโทษทีนะน้ำฝน ผมเอ่อ เขาเอ่ยอย่างจนใจ ช่างมันเถอะค่ะ จบคำพูดเธอก็ได้แต่ถอนใจ เอาไงดีล่ะ แล้วคราวนี้จะพูดอะไรต่อ ต่างคนต่างอึกอัก ทั้งที่เขาเคยประกาศไว้ว่าเขาจะไม่ยอมยุ่งกับพนักงาน แต่วันนี้เขากลับห้ามใจตัวเองไม่ได้ จำต้องกลืนน้ำลายตัวเองไปอึกโต ความอึดอัดขัดใจทำให้น้ำฝนเอ่ยขึ้นมาบ้าง ช่างมันเถอะค่ะบอส น้ำฝนก็ไม่ระวังตัวเองด้วย เธอบอกอย่างอึดอัดใจเช่นกัน เมื่อเห็นว่าเขาพูดไม่ออก เมื่อเธอพูดแบบนั้นเขาจึงสบายใจขึ้น วันนั้นผ่านไป แต่พอน้ำฝนออกจากโรงพยาบาลแล้ว เธอก็อดทนทำงานได้แค่สองวัน แล้วเธอก็เลือกที่จะลาออก เธอยื่นซองขาวเพราะไม่สามารถอดทนอยู่ในสภาพนี้ได้ มันกระอักกระอ่วนใจ ไม่เป็นมืออาชีพ เมื่อต่างคนต่างมองหน้ากันไม่ติด คิดดีแล้วหรอ แล้วเธอจะไปทำงานที่ไหนอยู่ยังไง เนธานถามอย่างเป็นห่วง น้ำฝนว่าจะกลับไปอยู่กับแม่นะคะ ท่านบ่นคิดถึงฝนนานแล้ว ฝนเลยว่าจะไปหางานทำที่นั่น ใกล้ๆกับแม่ เขาถอนหายใจเฮือก เงยหน้าสบตากับเธอที่เอาแต่ก้มหน้าก้มตาหลบตาเขา โอเคถ้าคุณคิดดีแล้ว ผมก็ตามใจ แต่คุณต้องฝึกพนักงานใหม่ให้ผมก่อนนะ เธอยอมตกลง เขารับเลขาเป็นผู้ชาย น้ำฝนสอนงานครบเดือนเธอก็ลาออกอย่างเป็นทางการ บอสโอนเงินให้เธอก้อนใหญ่ เพราะอยากให้เธอเอาไปตั้งตัว เธอรับมันมาในฐานะที่เธอนับถือว่าเขาเป็นเจ้านายที่ดูแลเธอดีมาตลอด แต่ใครจะรู้เลยว่าเธอยังคงคิดถึงบอส จอมเพลย์บอยคนนั้นอยู่เหมือนเดิม เขาเองก็เช่นกัน น้ำฝนออกมาช่วยงานแม่ แม่เปิดร้านอยู่ที่ตลาด ท่านขายผักสดและผลไม้สด มีลูกน้องต่างด้าวอยู่สองสามคน ระหว่างที่เธอรองานก็ช่วยแม่ไปพลางๆ แต่น่าแปลกที่นับวันเธอยิ่งหน้ามืดเวียนหัว มีอาการเป็นแบบนี้อยู่บ่อยๆ พอไปตรวจร่างกายโดยใช้ประกันสุขภาพ หมอลงความเห็นว่าเธอน่าจะท้อง และเมื่อตรวจโดยละเอียด จริงด้วยเธอกำลังท้อง ได้เดือนกับสามสัปดาห์ หัวใจของเธอลงไปนอนกองอยู่กับพื้น เธอคอตก พลาดแค่ครั้งเดียวเปลี่ยนชีวิตเธอทั้งชีวิต คราวนี้เธอสิ้นคิดจริงๆ ต้องยอมผิดศีลโกหกแม่ว่าได้งานที่อื่น แล้วไปอยู่กับเพื่อนรักที่กรุงเทพ เธอสารภาพกับเพื่อนว่าท้อง โชคดีที่เพื่อนรักของเธอไม่นึกรังเกียจ และเห็นใจ จะคอยช่วยดูแลเธออีกแรง ข้าวหอมเพื่อนของเธอพาเธอไปฝากท้อง พร้อมดูแลให้อย่างไม่ติดขัด ตลอดเวลาที่เธอออกมาหางาน ทั้งอาการแพ้ท้องทั้งเวียนหัว แต่โชคยังดีที่เธอยังได้งาน เพราะที่ทำงานเดิมการันตีงานให้เธอ คิดถึงงานเก่า ก็คิดถึงบอสเนธานสุดหล่อที่เป็นพ่อของลูกในท้อง ทำไมแกไม่ยอมบอกบอสของแกล่ะ ถ้าเขารู้เขาอาจจะ เอ่อ ดูแลแก โอ๊ย ไม่ไหวหรอก เขาเจ้าชู้เพลย์บอยขนาดนั้น ขี้เกียจรบกับผู้หญิงของเขา ไม่รู้แหละ ดีแล้ว เธอพูดอย่างหมดอาลัยตายอยาก แล้วลูกของแกล่ะ แกจะบอกลูกของแกว่ายังไงเรื่องพ่อของลูกถ้าแก ถ้าลูกของแกถาม พอมาถึงคำถามนี้ของข้าวหอมเธอก็เลยอึ้ง เพราะตอบไม่ถูกเช่นกัน เอาไว้ค่อยถึงเวลานั้น ค่อยบอกก็แล้วกัน หลังจากนั้นเธอก็ให้ความสนใจกับงาน บรรดาหนุ่มๆพอรู้ว่าเธอท้องที่เคยขายมา ที่เคยมาขายขนมจีบเอาไว้ก็รีบถอยหลัง ชนิดหลังติดฝา และเธอก็ไม่คิดจะเปิดใจให้ใครอย่างแน่นอน กระทั่งเธอท้องได้ห้าเดือนนู้นแหละ เธอก็ได้พบกับเดชา เลขาหนุ่มที่เธอเคยสอนงานให้กับบอสเนธาน อ้าว คุณน้ำฝน เอ่อ คำทักทายขาดหายทันที เมื่อเขาเห็นตรงท้องของเธอที่ป่งนูน เธอยิ้มแก้เก้อและยกมือลูบท้องป้อยๆ สวัสดีค่ะคุณเดชา คุณสบายดีหรอคะ แล้วงานของคุณเป็นยังไงบ้าง เขามองท้องของเธออย่างสนใจ แต่ยังมองใบหน้าหวานด้วยรอยยิ้ม ดีเลยล่ะครับ คุณเนธานขึ้นเงินเดือนให้ผมด้วยล่ะ เธอยิ้มอย่างให้กำลังใจเขา บอสใจดีค่ะ ถ้าไม่ติดเรื่องสาวๆของเขา เดชาถึงกับนิ่วหน้านิดๆที่ได้ยินเรื่องนี้ก่อนจะตอบ น้อยครั้งครับ มีบ้างแค่ช่วงแรกๆที่ผมทำงาน แต่ตอนนี้มีแค่โทรมาบ้าง เพราะบอสไม่ยอมรับสาย แต่คุณเนทก็ตอบปฏิเสธทุกครั้งนะครับ เธอเอียงคอมองเขานิดๆ แต่ไม่ได้ใส่ใจ เพลย์บอยอย่างเขามีสาวๆมาให้อุ่นเตียงตลอดนั่นแหละ แต่เขาไม่เคยเอามารวมกับเรื่องงานมาก่อน คุณล่ะครับเป็นยังไงบ้าง แล้วนี่คุณท้องกี่เดือนแล้ว แล้วมากับใครหรอครับ เธอยิ้ม ลูบท้องไปมา ที่พักฉันอยู่แถวนี้นะคะ ฉันได้งานใหม่แล้วอยู่ที่บริษัท เธอเอ่ยชื่อบริษัทขายรถแห่งหนึ่ง แล้วเขาก็ทำน้ำเสียงเอออ เธอไม่พยายามพูดเรื่องส่วนตัวมากนัก จนกระทั่งถึงเวลาต้องกลับจริง ทั้งสองจึงลากันง่ายๆ เดชาแก่กว่าเธอไม่กี่เดือน แต่เขาก็ขยันเรียนรู้งานเร็ว และนิสัยดี เขาคงจะช่วยบอสได้มาก คิดอย่างนั้น เธอใจหายหัวใจสั่นแปลกๆ มือบางลูบไปตามท้องนูน เพราะคิดถึงพ่อของลูกสุดหัวใจ มันเป็นเพราะความเมาแท้ๆ แม้ว่าเขาจะออกตัวว่าเขาไม่ยุ่งกับพนักงาน และเธอเองก็ผิดที่ปล่อยกายปล่อยใจจนเรื่องเกิดเลยเถิด ถ้าคืนนั้นเขากดรับโทรศัพท์ สาวที่โทรมาหาเขา ถ้าเธอไม่เปิดห้องให้เขา เรื่องของเธอและเขาคงไม่เป็นอย่างนี้แน่ คิดถึง เธอรำพันถึงเขา มือก็ลูบท้องไปด้วย แม่ขอโทษนะ ที่บางครั้งแม่ก็ไม่ได้เข้มแข็งมากพอ แต่แม่ก็รักหนูมากนะจ๊ะ มือขวาลูบท้อง มือซ้ายเช็ดน้ำตา ส่วนข้าวหอมก็ได้แต่ถอนหายใจ มองดูเพื่อนรักอย่างสงสารปนเห็นใจ น้ำฝนยังคงไปทำงานเป็นปกติ เธอไม่อยากใช้รถส่วนตัวเพราะที่ทำงานก็อยู่ใกล้ นั่งรถไฟฟ้าไม่กี่นาทีก็ไปถึงที่ทำงาน แถมไม่ต้องฟันฝ่ารถติด แต่การเดินทาง แต่การเดินค่อนข้างลำบากโดยเฉพาะตอนนี้เธอกำลังตั้งท้องอยู่ และท้องก็ใหญ่ขึ้นทุกวันทุกวัน น้ำฝน เสียงเรียกเบาๆเหมือนดังอยู่ไกลๆ ทำให้เธอเริ่มมองหากระทั่งเธอเห็นรถเบนซ์สปอร์ตที่ดูคุ้นตา คันเดิมที่เธอเคยชิน บอส เธอเรียกเหมือนคนละเมอ เขาจ้องมองเธอจากในรถ จับตามองเป็นพิเศษที่ท้องของเธออย่างตั้งใจ เธอเผลอลูบท้องกึ่งหวงแหน และมีคำถาม บอส เอ่อ ปีน ปีน เสียงรถแท็กซี่ที่มาจอดรอ ผู้โดยสารบีบไล่เตือนรถของเนธาน เขาจึงเรียก ขึ้นรถมากับผมก่อน ผมมีเรื่องจะคุยด้วย เสียงบีบแตรดังขึ้นอีกรอบเป็นการเร่ง และเธอก็จำใจจะต้องขึ้นรถของเขา เมื่อขึ้นมาแล้วเธอก็รอให้เขาออกรถ คาดเข็มขัดนิรภัยด้วย เธอทำตามอย่างที่เขาบอกก่อนจะยกมือสวัสดีเขา พยายามอย่างยิ่งยวดไม่ให้ความเศร้ามันตีตื้นออกมาเป็นความรู้สึกโศกเศร้าให้เขาเห็น จึงพยายามฝืน ฝืนรอยยิ้ม มันดูฝืดเฟือน สบายดีหรอคะบอส เธอพยายามแสร้งทำตัวเป็นกันเองเหมือนที่เธอเคยปฏิบัติต่อเขาอย่างเสมอต้นเสมอปลาย ผมสบายดี ว่าแต่คุณเถอะ เขาก้มลงมองท้องของเธออย่างไม่ปิดบัง สีหน้าของเขาดูเคร่งเครียด คุณบอกว่าจะไปอยู่กับแม่ของคุณไม่ใช่หรอ เธออึกอักเล็กน้อย พอดีงานที่นี่เงินเดือนดีกว่านะคะ เขาเม้มปากเล็กน้อยก่อนจะพูดออกมา หรือว่าคุณย้ายมาอยู่กับแฟนที่นี่ เธอรีบปั้นยิ้มคิดอยู่แล้วว่าเขาต้องไม่รู้ว่าเด็กในท้องของเธอก็คือลูกของเขานั่นแหละ และเธอก็ไม่ได้มีคนอื่นเลย เธอก็เลยทำได้แค่ยิ้มไม่กล้าแม้แต่จะบอกเขาว่าเธอไม่เคยมีใครนอกจากเขา คนไม่รักกันจะให้ผูกมัดเขาไว้ได้ยังไงอีกอย่าง เงินที่เขาให้มามันก็มีมากพอ ซึ่งเธอใช้มันผ่อนรถจนหมด มันก็ยังพอเหลือให้เธออีกอย่างไม่เดือดร้อน ถ้าเธอรู้จักประหยัด เนธานมองท้องของเธออย่างสนใจ ลูกของคุณ เอ่อ ผมหมายถึงคุณท้องมากี่เดือนแล้วนะ เขาถามอย่างอยากรู้จริงๆ ห้าเดือนกับหนึ่งสัปดาห์ค่ะ คำตอบของเธอทำให้เขาหน้าซีดสลับแดง นั่น นั่นมันลูกของผมใช่หรือเปล่า ให้ตายเถอะ ทำไมคุณไม่บอกผมล่ะน้ำผึ้ง เขาต่อว่าเธอค่อนข้างจะเสียงดัง จนเธอตกใจ ก็จะไม่ให้เสียงดังได้อย่างไรกัน ตั้งแต่ที่เดชาบอกเขาก็แทบจะทำอะไรไม่ถูกอยู่แล้ว และนั่นทำให้เขาต้องตามมาดักเธอถึงที่นี่ เพราะเธอเล่นเปลี่ยนเบอร์โทรเปลี่ยนที่อยู่ไปหมด โชคดีที่เดชาถามถึงเรื่องที่ทำงานของเธอจนเขาตามมาถูกที่ ทุกวันนี้เขาก็แทบจะกินไม่ได้นอนไม่หลับ เพราะยังรู้สึกผิดที่ปล่อยเธอไปโดยไม่รับผิดชอบ และคำตอบนั้นเขาก็ไม่ต้องรอฟัง ว่าเขาเป็นพ่อของลูกหรือไม่เพราะเธอกลั้นน้ำตาที่ตีตื้นขึ้นมาไม่ได้ ฉันไม่ดีเองค่ะที่ไม่ได้ซื้อยาคุมฉุกเฉินกิน เพราะคิดว่ามันอยู่ในระยะปลอดภัย ฉันขอโทษนะคะบอส ฮึม เธอปาดน้ำตาทิ้ง อารมณ์และฮอร์โมนทำเอาเธอปล่อยโฮออกมาอย่างหยุดไม่ได้ เขารีบยกมือขึ้น ลูบผมลูบไหล่ของเธอ มันไม่ได้ผิดที่คุณคนเดียวหรอก ผมก็ด้วย ให้ตายเถอะถ้าผมไม่เมา ถ้าผมรอบคอบมากกว่านี้ ถ้าผมไม่สนใจคุณอยู่ก่อน เรื่องนี้มันคงไม่เกิดขึ้น น้ำผึ้งถึงกับสะดุ้งนิดๆ หันไปจ้องมองเขาอย่างไม่อยากจะเชื่อ นี่เขาว่าอะไรนะ เราต้องคุยกันนะน้ำผึ้ง เธอยังคงจ้องมองเขา แต่เนธานเอาแต่จ้องถนน เขาพาเธอกลับไปที่บ้านของเขา ตอนนี้ครอบครัวของเขาไปอยู่ที่อิตาลี เพื่อตามไปดูแลน้องสาวของเขา ที่ไปอยู่กับครอบครัว ก็เลยเหลือแค่เขาและคนรับใช้ในบ้านอีกสองสามคน เขาขมวดคิ้วนิ่วหน้า พยายามประคับประคองเธอสุดชีวิต เพราะไม่รู้ว่าคนที่เป็นพ่อที่ต้องดูแลคนท้องต้องทำอย่างไร ทำเอาเด็กรับใช้ในบ้านของเขาถึงกับแตกตื่น ที่จู่ๆเจ้านายหนุ่มพาคนท้องหน้าหวานที่เคยเป็นเลขาหน้าห้องของเจ้านายมาที่นี่ แถมยังโอบประคับประคองเธอทุกฝีก้าว เธอบีบมือของเขาเบาๆเป็นเชิงเตือน เพื่อให้เขาใจเย็นลง ฉันแค่ท้องนะคะบอส ไม่ได้ป่วย คุณแค่คอยระวังให้ฉันก็พอแล้ว เธอบอก จนเขาคลายใจลงบ้าง ลดความเครียดครึ่งลง คนรับใช้ที่ดูจะมีอายุที่สุดในบ้านมองมาอย่างสนใจ คุณน้ำผึ้งนี่คะ สาววัยกลางคนเอ่ยทัก หญิงสาวจึงรีบยกมือไหว้อย่างเป็นกันเองเพราะยังจดจำกันได้เป็นอย่างดี แต่ดวงตาของแม่บ้านมองกิริยาของเจ้านายหนุ่มอย่างสนใจ ผมขอน้ำผลไม้คั้นสดนะป้าเอม เขาสั่งแม่บ้านจึงรีบทำตาม ฉันไม่ได้เรื่องมากหรอกค่ะ เธอหันไปเตือนเขา ให้เขาเบาใจลงบ้าง คุณกับลูกต้องได้รับสารอาหารที่ดี ให้ตายเถอะ คุณน่าจะบอกผมตั้งแต่แรก เธอยิ้มเล็กน้อย ฉันไม่อยากให้คุณลำบากใจ อีกอย่าง คุณก็ให้เงินฉัน แต่ผมเป็นพ่อ คำว่าเป็นพ่อทำให้เด็กรับใช้ที่แอบฟังถึงกับหูผึ่ง เธอเองที่เห็นเด็กรับใช้พวกนั้นจึงกระแอมอย่างไม่ค่อยสบายใจนัก แล้วจะให้ทำอย่างไรล่ะคะ คุณก็เออ คงไม่พร้อมจะมีลูก ฉันขอพูดตรงๆ เพราะตลอดมาฉันต้องจัดการกับบรรดาผู้หญิงของคุณ จนฉันต้องกินยาคลายเครียด อีกอย่างเราก็เป็นแค่เจ้านายกับลูกน้อง เอาอย่างนี้ก็แล้วกันค่ะ ถ้าคุณอยากรับแกเป็นลูกก็ได้แต่ฉันขอเลี้ยงแกเองนะคะ เธอพยายามต่อรอง เพราะเธอคงทำใจไม่ได้ถ้าเขาจะเอาลูกของเธอไป แต่เขากลับทำหน้าบึ้ง ไม่ได้ น้ำผึ้ง ตอนนี้คุณอยู่กับใครบอกผมสิ เธอเอียงคออย่างสงสัย เพื่อนของฉันค่ะ คุณถามทำไมหรอคะ ย้ายมาอยู่กับผมที่นี่ ผมจะไม่ยอมให้คุณไปตกระกำลำบากข้างนอกนั่นแน่ อ้อ แล้วก็ไปลาออกจากงานของคุณด้วย เพราะผมจะไม่ยอมให้คุณออกไปทำงานข้างนอกเด็ดขาด เขาประกาศ แถมยังออกคำสั่งให้คนของเขาไปช่วยกันขนของของเธอมาอยู่กับเขาอีกด้วย แม้ว่าข้าวหอมจะงุนงง แต่เธอก็ปฏิเสธไม่ได้ คืนนั้นเธอค่อนข้างจะเหนื่อยจึงไม่ได้คุยกับเพื่อน รวมถึงตัวเขาเองด้วย เช้าวันต่อมาเขาก็พาเธอไปฝากท้องที่โรงพยาบาลเอกชนที่เขาหาข้อมูลแล้วว่าหมอสูตินารีของที่นี่เก่งจนเขาไว้ใจ คุณหมอน่ารัก เขาเองก็ดูแลเธออย่างดี น้ำฝนมองเขาอย่างไม่อยากจะเชื่อ เมื่อเขาใส่ใจทุกรายละเอียด เขาถามจนคุณหมอสาวตอบจนเหนื่อยใจ ทุกอย่างจบลงตรงที่คืนนี้ เธอต้องย้ายมานอนในห้องของเขาอย่างเป็นทางการ และเธอก็รู้สึกแปลกๆ จริงอยู่ที่เธอเคยมีอะไรๆกับเขา แต่มันก็แค่ครั้งเดียวและเธอก็ไม่เคยใช้ชีวิตอยู่กับเขานี่นา เธอเตรียมเสื้อผ้าชุดนอน แต่เขายังอุตส่าห์ไปเตรียมน้ำอุ่นให้ ต้องให้ผมช่วยในห้องน้ำหรือเปล่า เขาถามเธอแปลกๆทำให้เธอทึ่ง ปกติตามหน้าที่เลขาของเขา เธอมีหน้าที่ดูแลให้ความสะดวกสบายกับเขาอย่างเต็มที่ทำงานให้เขา แต่ตอนนี้เขากลับไม่ติดขัดที่จะดูแลเธอ ไม่ต้องหรอกค่ะ ฉันอาบน้ำเองได้ เธอเดินเข้าห้องน้ำแต่เขายังคงระหวาดระแวง กลัวว่าเธอจะลื่น จบจากการอาบน้ำ เขาก็รีบอาบน้ำบ้าง แล้วรีบออกมาดูแลเธอชนิดไม่ยอมให้คลาดสายตา ฉันต้องนอนกับคุณจริงๆหรอคะเนี่ย หญิงสาวเริ่มไม่แน่ใจ เมื่อมองดูเตียงขนาดคิงไซส์ เขาทำราวกับจะทำหน้าที่สามี ถามอะไรอย่างนั้น ตอนนี้คุณเป็นแม่ของลูกของผม ฐานะของคุณก็ต้องเป็นเมียของผมนะสิ และแล้วสีหน้าของเขาก็แตกตื่น พอกับเธอที่ตกใจที่เขาบอกว่าเธอคือเมีย แต่เขากลับตั้งคำถามกลับมา หรือว่าคุณไม่อยากใช้ชีวิตกับผม ไม่เอานะน้ำผึ้ง คุณไม่เห็นหรือไงว่าผมกำลังทำเพื่อคุณขนาดไหน เราจะได้ใช้ชีวิตคู่ด้วยกัน คราวนี้เป็นเธอเองที่เริ่มไม่แน่ใจ คุณน่ะหรือคะ แล้วคุณจะรับผู้หญิงอย่างฉันได้หรอ ฉันหมายถึงฉันเป็นแค่เลขา ฐานะของฉันก็แค่นี้ เขาถอนหายใจแบบเซ็ง ค่าของคนมันอยู่ที่ไหน ผมไม่ได้สนใจฐานะหรอก ถ้าไม่เชื่อ ก็ไม่ต้องรอฤกษ์ พรุ่งนี้เราไปจดทะเบียนสมรสกันเลยดีไหม เธอจ้องเขาอย่างไม่อยากจะเชื่อ ก่อนจะหยิกตัวเองจนร้องโอยออกมาดังๆ เพราะคิดว่าตัวเองฝันไป จนเขาเองก็ตกใจเช่นกัน แต่เธอไม่ได้ฝันไปอยู่แน่ๆ เพราะเธอเจ็บ คุณไม่รังเกียจฉันหรอกค่ะบอส เน็ต เขาแก้ เพราะเขาอยากให้เธอเรียก เขาซึ่งเป็นสามีให้สนิทสนมกว่าเดิม หรือคุณอยากจะเรียกผมว่าสวีทฮาร์ทหรือที่รักก็ได้นะ เขาโอบเธอมากอดไว้ พลางวางมืออีกข้างบนท้องของเธออย่างรักใคร่ เขาลูบไปมาบนท้องนูนนั้น สัมผัสถึงความอบอุ่น ผมน่ะชอบคุณตั้งแต่ตอนที่คุณมาสัมภาษณ์งานแล้ว เสียดายนะ ที่ทุกฝ่ายชอบคุณจึงได้งานนี้ เสียดายที่คุณได้งาน ผมอดทนทำงานกับคุณทั้งที่อยากจะกินคุณแทบแย่ สุดท้ายผมก็ห้ามความอยากของผมไม่ได้ เผลอกินคุณไปเต็มคำ เธอสะอื้นเบาๆอย่างไม่อยากจะเชื่อที่เขาสารภาพออกมาตามตรง คุณตัดสินใจจะลาออก ผมก็ไม่กล้าห้าม เพราะรู้ว่าคุณคงไม่ชอบผม ผมก็เลยคิดว่าคุณน่าจะมีแฟนแล้ว นี่ถ้าเดชาไม่บอกผมก็คงไม่รู้ เฮ้อ เขาถอนหายใจ ผมคิดว่าอยู่ๆไป คุณคงเปิดใจรักผมเองนั่นแหละ เธอเงยหน้าสบตาเขา น้ำตาแห่งความปิติยังคลออยู่ จนเขาต้องซับมันออกด้วยจูบของเขา ใครว่าล่ะคะ ฉันน่ะแอบชอบบอส เอ่อ คุณเน็ต มาตั้งนานแล้วแต่ไม่กล้าแสดงออก เพราะผู้หญิงพวกนั้นต่างหาก เธอพูดถึงผู้หญิง ที่เขา มีอุ่นเตียงอยู่ไม่เคยขาด เขาถึงได้ยิ้มแย่ๆ มันก็แค่อดีต พวกเธอเสนอผมก็แค่สนอง เรื่องมันเก่าแล้ว ตอนนี้เสือสิ้นลายแล้ว อภัยให้ผมเถอะนะ ขอผมเริ่มใหม่ ให้โอกาสผมเถอะ เธอสบตาเขาด้วยความซาบซึ้งใจ จริงๆนะคะเนท คุณจะไม่ทำให้ฉันเสียใจใช่ไหมคะ สาบานเลยจ้ะ เขาทำท่าชูสามนิ้วแบบลูกเสือสามัญ ผมจะรักคุณ ผมจะรักลูก และทำหน้าที่หัวหน้าของครอบครัวให้ดีที่สุด เธอยิ้มตอบรับสบตาเขา ด้วยความหวานซึ้ง เขายิ้มอย่างมีความสุข ก่อนจะก้มลงจุมพิตนุ่มนวลอย่างที่เขาคิดถึงมาโดยตลอดระยะเวลาห้าเดือนกว่า ทั้งคู่ต่างมีความสุข ส่วนเรื่องอนาคตก็เป็นเรื่องที่เขาจะต้องพิสูจน์ตนเอง แต่คืนนี้ สามีอย่างไม่เป็นทางการของเธอกลับกระซิบข้างหู ที่รักจ๋า น้ำผึ้งแสนหวาน น้ำฝนที่ชโลมจิตใจของผม ผมขอต่อแขนขาของลูกก่อนได้ไหม รักนะคะ คนดีของพ่อขอพ่อต่อแขนขาให้ลูก เธอยิ้มอย่างเอียงอายและค่อยๆเอนตัวลงเพื่ออำนวยความสะดวกให้เขา อย่างราบรื่น อวสาน จบแล้วนะคะ บอสหนุ่มเพลย์บอยพลาดท่าทำเลขาท้องเนาะ ก็เป็นเรื่องสั้นจบในตอนนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ อ่า เพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาติดตามติดตามแล้วก็อย่าลืม กดกระดิ่งเนาะ จะได้ไม่พลาดเวลาตาลงนิยายให้ฟังอีกนะคะ ขออภัยเนาะ เพราะว่าตาไม่ค่อยมีเวลาเขียนเรื่องสั้นเนาะ เพราะว่าตาเอ่อเขียนเรื่องเรื่องยาวในช่องอนัตตานิยายเสียงสตอรี่นะคะ อยู่ทุกวันเนาะ อันนี้พอมีไอเดียถึงจะเขียนนะคะ ก็ฝากติดตามแล้วก็ฝากชมผู้สนับสนุนเพื่อเป็นรายได้ให้ตาด้วยนะ ก็ อย่าลืมนะคะ ฟังช่องนี้แล้วก็ไปติดตามช่องอนัตตาของตาด้วยนะ รักนะคะ บุญรักษาสวัสดีค่ะ